ผมเนี่ยยังไม่ได้ลงข้อยุติว่าทำไมเราต้องเลิกผมยังไม่ได้แม้แต่เสนอให้เลิกผมเพียงแต่บอกว่าถ้ามีไว้เนี่ยลำบากใจนะรัฐบาลสุ่มเสี่ยงเพราะรัฐบาลยังไม่ได้อธิบายเลยว่าแผนที่นั้นน่ะผิดทำไมไม่พูดตั้งแต่แรกทำไมไม่พูดตั้งแต่ปีสี่สามทำไมไม่พูดตั้งแต่ปีสี่สี่ที่เขตทางทะเลที่ก็ลากกันมาผิดผมไม่ได้บอกให้ยกเลิกผมบอกว่ามีไว้เนี่ยมันเป็น เป็นอะไรหอกข้างแคร่เป็นน้ำยอกอกอะไรก็ว่าไปเราจะลำบากใจเราจะเถียงลำบากยกเลิกซะแล้วไม่ต้องพูดอะไรคือ เอ็ม โอ ยู นี่นะมันมีบอกว่าเราจะใช้เอกสารเหล่านี้ เป็น เครื่องประกอบการพิจารณาหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งสนธิสัญญาหนึ่งพันเก้าร้อยสี่คืออนุสัญญาหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สองสนธิสัญญาหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดและพิธีสารทั้งหนึ่งและสองเนี่ยมีพูดถึงสันปันน้ำเพราะนั้นเราใช้หลักสันปันน้ำแต่นี่มันมีสาม คือคอควาย ที่บอกว่าแผนที่แผนที่ Annex หนึ่งแผนที่ผนวกหนึ่งอันนี้ที่เราจะต้องอธิบายแต่ถ้าเรา ปิดปากไม่พูดไม่กล้าพูดเอียงอายเป็นสุภาพบุรุษไม่พูดมาตั้งแต่แรกนะหรือเราไม่รู้เราไม่ได้ศึกษาแต่ทุกคนเขารู้สมัยนี้เขารู้ นะที่เขาเสนอขึ้นมาทุกครั้งจะมีแผนที่อันนี้เพราะถ้าเราเผลอไปรับเข้าปั๊บนี่มันจะเกิดการสุ่มเสี่ยงให้รับนี่แปลว่าอะไรแน่ ไปรับมือรับลูกฟุตบอลหรือเปล่าหรือไปรับความรับรองความถูกต้องหรือเปล่าเขาจะอ้างอย่างนั้นเขาจะอ้างว่ารู้แล้วนี่ว่ามีมีแผนที่นี้แล้วทำไมไม่โต้แย้งอ่ะรู้แล้วว่าแผนที่นี้มันแสดงว่าเขตแดนของไทยนี่จะต้องเสียไปอีกหนึ่งล้านแปดแสนไร่เนี่ยไม่ใช่เฉพาะ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรซึ่งเป็นของไทยทั้งหมดอยู่แล้วแล้วทำไมเรา เราถ้าถ้าแผนที่นั้นเขาส่งมาเราจะฉีกทิ้งไปเหมือนอย่างที่เขาฉีกทิ้งคำขอให้เราส่งผู้ร้ายข้ามแดนจะได้ไหมหรือเราเอารับเข้ามาแต่ก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้มันผิดนะก็แค่นี้เองไม่ได้เสียไมตรีอะไรเลยแล้วมันก็ผิดจริงๆเขาก็รู้อยู่แล้วแล้วเราก็น่าจะรู้นะเราก็น่าจะมีนักกฎหมายที่เคยอ่านคำพิพากษาของศาลโลกบ้างนะซึ่งคำพิพากษาของศาลนี่มันเกี่ยวกับเราทำไมเราไม่อ่านน่ะหรืออ่านไม่เข้าใจอ่านไม่เข้าใจมันเป็นภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสจริงอยู่ แต่คุณรู้ไหมว่าผมแปลเป็นภาษาไทยให้แล้วตั้งแต่วันแรกที่ได้รับคืนเดียวแปลหมดเลย ซึ่งท่านก็ชี้ เจอรัลฟิตซ์มอริสนะผู้ภาษาอังกฤษก็ชี้ว่า ขอบหน้าผาบริเวณที่ปราสาทพระวิหารตั้งอยู่นะคือเส้นสันปันน้ำและเส้นสันปันน้ำเนี่ยก็คือเส้นเขตแดน ตามสนธิสัญญา แผนที่เนี่ยผิดไอ้ที่เขาตัดสินว่า กัมพูชามีอธิปไตยก็เพราะว่า ใช้กฎหมายปิดปากกฎหมายนี้ไม่เคยใช้มาก่อนเลยกฎหมายนี้เป็นกฎหมายอังกฤษเป็นกฎหมาย พิธีสบัญญัติไม่ใช่แม้แต่กฎหมายสารบัญญัติและไม่เคยนำมาใช้กับประเทศหนึ่งประเทศใดในโลกอีกต่อไป เพราะมันไม่ยุติธรรมมันไม่ถูกต้องมันใช้กับ ประเทศไทยจะไม่มีทางเสียอะไรหรือได้อะไรจากการยกเลิกหรือจากการไม่ยกเลิกนะแต่มันสุ่มเสี่ยง สุ่มเสี่ยงที่จะต้องไปต่อสู้คดีมันสุ่มเสี่ยงที่ต้องไปโต้แย้งสุ่มเสี่ยงที่ต้องไปชี้ทำไมไม่ชี้ตั้งแต่ต้นล่ะทำไมไม่เลิกซะเลยล่ะการเลิกนี่ไม่ได้ยากเย็นอะไรเมื่อ ปีนั้นเอง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ผมได้เสนอให้รัฐบาลไทยยกเลิกสนธิสัญญาทั้งหมดที่ทำทำทำกับต่างประเทศและประเทศไทยรัฐบาลไทยก็ได้ยกเลิกสนธิสัญญาทุกฉบับที่ทำกับทุกประเทศ เพราะมันมีเรื่องเขตแดนอยู่โดยเฉพาะยิ่งสนธิสัญญาทำอังกฤษก็ยกเลิกอเมริ อเมริกาก็ยกเลิกฝรั่งเศสก็ยกเลิก ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเรายกเลิกหมดทุกการเลยเพราะสนธิสัญญานี่ก็เช่นเดียวเราเป็นพุทธใช่ไหมเนี่ย อนิจจังวัตสังขาราเคยได้ยินไหมอันว่าสังขารไม่ก็ทุกอย่างนี่ต้อง สิ้นสุดไปกฎหมายระหว่างประเทศก็เช่นเดียวกันทุกอย่างสนธิสัญญาทุกฉบับต้องมีวันสิ้นสุดไม่มีอะไรเลยที่จะยั่งยืนถาวร ทุกอย่างมันกำหนดมาแล้ว และการบอกเลิกนี่ก็ต้องเป็นไปตาม ที่เขากำหนดไว้ถ้าไม่มีอะไรกำหนดไว้ก็ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็บอกเลิกได้ไม่ได้ยากเย็นไม่ได้เป็นของเสียหายเลยเลย นะครับไอ้ไอ้คำรวมน่ะ collective noun เนี่ยนะเขาเรียกว่าภาษากฎหมายรองไทยเขาเรียกสนธิสัญญาภาษากฎหมายไทยเขาเรียกหนังสือสัญญาอันนี้มันรวมทั้ง เอ็ม โอ ยู รวมรวมทั้งบันทึกช่วยจำ ทั้งสองมันจะอาจจะเป็นทวิภาคีอาจจะเป็นพหุภาคีสองฝ่ายหลายฝ่ายหลายยกเลิกได้ทั้งสิ้นทุกเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างยกเลิกได้ไม่มีอะไรที่ที่ แต่ต้องไม่ได้ยกเลิกไม่ได้นอกจากเขาจะกำหนดไว้ตั้งแต่เดิมว่าอันนี้ให้มีอายุห้าปีก่อนนะถึงจะยกเลิกได้บางบางคนผมได้ยินบอกว่ายกเลิกไม่ได้นอกจากอีกฝ่ายก็ยินยอมเฮ้ยเฮ้ยคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าสนธิสัญญาคือสิ่งที่สองฝ่าย ตกลงทำกันถ้าเขาฝ่ายหนึ่งตกลงที่ยังไม่ทำอีกแล้วก็ยกเลิกเข้าใจยัง ไม่มีปัญหาอะไรดาวเทียมนั้นก็ใช้อยู่แล้วไม่ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยไม่ใช้อย่างไม่ไม่ใช้ดาวเทียมแล้วใช้อะไรก็ได้ที่มันถูกต้อง เขาทันสมัยมาตั้งห้าสิบกว่าปีแล้วก็ใช้วิธี geodesic อะไรทุกอย่างเรียบร้อยแต่ที่ทำผิดนี่เราก็รู้อยู่แล้วว่าผิด เมื่อมันผิดสันปันน้ำมันเห็นชัดเจนนี่ ที่เขาทำผิดก็เพราะยูเนสโกก็ทำผิดเขาเข้าใจผิดยูเนสโกก็ เขามีเขามีกฎบัตรของเขาว่าเขาจะ ข้อหนึ่งวรรคสามห้ามไม่ให้ยูเนสโก เข้าไปแทรกสอดแทรกแซงในกิจการภายในของรัฐสมาชิกในขณะนี้ยูเนสโกกำลังมามาบอกว่าไอ้นี่ไม่ใช่ของไทยไอ้นี่มาไกลเกลี่ยเขาไม่มีหน้าที่อย่างนั้นเลยแต่ยูเนสโกสิไม่มีหน้าที่ที่จะรับฟัง คำขอคำขอใครๆก็ขออะไรก็ขอได้ขอผิดๆยังไงก็ขอได้ใช่ป่ะ งั้นจะมีการฟ้องร้องกันหรือที่ศาลศาลใดก็ตามไม่ใช่ว่าฟ้องแล้วจะชนะหรือฟ้องแล้วศาลจะรับศาล หนึ่งศาลไม่ควรจะประทับรับฟ้อง ที่ที่ผมพูดมาเนี่ยเพราะว่ามันจะเป็นการยุยำตำให้รู้ยุให้ประเทศสองประเทศนี้เขาทะเลาะกันมันมีปัญหาถ้ามันไม่มีปัญหาสิขึ้นทะเบียนยังไงก็ได้แต่นี่มีปัญหารู้อยู่แล้วเป็นที่รู้แจ้งกันอยู่ทั่วไปเป็น Public Fact ทุกคนเขารู้อยู่แล้วคำพิพากษาของศาลออกมาแล้วห้าสิบปีเกือบห้าสิบปีสี่สิบแปดปีแล้วแล้วทำไมไม่รู้เหรอ สมัยก่อนเขาก็มีฝรั่งเศสหนุนหลังอยู่ฝรั่งเศสเป็นตัวตั้งตัวตีเดี๋ยวนี้จะมีอาจจะมีหกเจ็ดชาติเพราะเขามีเป็นนายทุนมาเรายอมได้ไงเราเราสู้มาตั้งนมนานแล้วเราก็ต้องสู้ต่อไปมากมายไก่กองที่สัมปทานต่างๆเนี่ย แล้วคุณรู้ไหมว่าจากในบกแล้วมันมีสี่สี่ต่อไปอีกทะเลเนี่ยเพราะเขาลากเส้นผิดนี่ตามสนธิสัญญานี่เขากำหนดว่า เขตเจ็ดสิบสามนี่มองจากเกาะกูด ไปทาง เส้นไปทางทิศตะวันออกไปไปจดที่ที่ชายหาดนั่นคือคือหลักที่เจ็ดสิบสามแต่กัมพูชาทำไมรู้ไหมลากเส้นเขตแดนทางเลกลับมาที่เกาะกูดอ้าวเป็นบ้าเปล่า มันต้องลากเส้นอย่างนี้มันต้องแบ่งมุมคนละครึ่งไม่ใช่ไม่ใช่เอาเขตไทยไปเป็นของกัมพูชาทั้งหมด ไม่เคยมีใครทำอย่างนั้นในโลกแล้วอย่างเงี้ยเราจะไปยอมแล้วเป็นพื้นที่ทับซ้อนอย่างนี้ก็ไม่มีใครในในโลกเขายอมหรอก นะคุณจะทำอะไรก็ได้แต่ต้องมีกฎมีเกณฑ์คือกัมพูชานี่ก็ถืออย่างเดียวเขาได้ เอานักกฎหมายไปฆ่าทิ้งหมดแล้วอาจจะมีเหลืออยู่สองสามคนที่อยู่ในประเทศไทยแล้วกลับไปเมืองก็ให้เป็นรองนายกเลยแต่ไทยเนี่ย รู้ว่ายังมีนักกฎหมายอยู่ แต่ว่า ฟังไม่ค่อยเข้าใจกัมพูชาก็ตรงข้ามเขาบอกไม่มีกฎหมายดีแล้วอ้วอ้วไม่รู้อ้วทำผิดกฎหมายอ้วไม่รู้ว่าอ้วฝ่าฝืนกฎหมายอ้วไม่รู้ว่าเข้าไปเขตไทยนี่ผิดอ้วจะเคลมเอาเขตดินแดนไทยทั้งหมด เนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยเขาบอกเขาจะทำอย่างเงี้ยเขาไม่รู้กฎหมายนี่ เขาไม่มีนักกฎหมายที่ให้คำแนะนำเขาว่าผิด นะเขาจะลากเส้นเขาอย่างเงี้ย แล้วคุณจะว่าไงคุณก็ต้องว่าสิคุณก็ต้องว่าไปตามตามตามถูกถูกไหม คุณจะนิ่งเฉยทำไมเล่า คุณพูดไม่เป็นเหรอ ปากมีไว้ทำไมหนังสือมีไว้ทำไม นะ และประท้วงเฉยๆไม่พอนะถ้าประท้วงสิบเอ็ดครั้งเนี่ยทำให้เขามีเกาะสร้างถนนอะไรขึ้นมาอีกเนี่ยคุณประท้วงอีกร้อยครั้งแล้วก็ดินแดนแล้วก็หมดอะหมดไปทุกที มันต้องทำมากกว่าประท้วงต้องใช้อำนาจอธิปไตยไปเรียนซะว่าวิธีใช้อำนาจอธิปไตยทำไงได้ไปดูที่กระทรวงเขาทำอะไรบ้าง ผมเป็นคนไทยผมยอมไม่ได้คนไทยพูดได้ไงว่ามีพื้นที่ทับซ้อนเขมรก็ยังบอกบอกพื้นที่เขมรนะเขาส่งคนเขมรเข้ามาในเขตของเขมรเขาไม่ได้บอกว่าเป็นเป็นพื้นที่ทับซ้อนทำไมไทยไปรับสมอ้างว่าเป็นพื้นที่พื้นที่ทับซ้อนมาแต่ไหนซ้อนอะไรซ้อนกับใครมันเป็นผืนแผ่นดินไทยฝั่งไทยของเส้นสันปันน้ำจบแค่นั้นน่ะตามสนธิสัญญาจบไม่มีไม่มีแผนที่ไม่มีแผนที่นี่ต้องจะต้อง อธิบายว่าผิดแล้วไม่ไม่ควรจะเอามาใช้ทำไมไม่เอาแผนที่แล้วทำไมไม่เอาแผนที่ของฮอลแลนด์แผนที่ของที่อเมริกันเขาทำก็น่าจะทำได้แผนที่ไทยก็ทำได้แต่ผมเกรงว่าแม้แต่แผนที่ไทยก็ทำผิด ก็ไปเบี้ยวยกเขตแดนไปให้เขาซึ่ง มติของครม.ไม่ได้ว่าอย่างนั้นมติบอกว่าให้ ล้อมรั้วไว้แล้วบอกว่านี่เป็นเขตปราสาทพระวิหารแล้วอนุญาตเขาขึ้นมาได้ ทางที่ดีก็คือว่าให้เขาถอนไปให้หมด แล้วก็อย่าไปขึ้นทะเบียนอย่าเพิ่งไปขึ้นทะเบียนหาให้มันให้ไปอีกร้อยปีข้างหน้าก็พิจารณากันใหม่เพราะตอนนี้มันมันยังเดือดมากมันร้อนมากแล้วไม่มีประโยชน์อะไรที่เอาขึ้นทะเบียนเพื่อจะเอาชนะตบหน้าไทยกันเล่นๆนี้ไทยจะไปยอมไม่มีใครยอม นะแต่เราก็ต้องในขณะเดียวกันเราจะต้องไม่ให้เกิดความกำกวม โดยจะต้องใช้อำนาจอธิปไตยของไทยคืออำนาจง่ายๆคืออำนาจท้องถิ่นอำนาจปกครองให้กำนันตำบลให้ตำรวจไปไปตระเวนชายแดนไป ตอกตาวีซ่าให้เขาที่เขาจะเข้ามาก็ได้ไม่ว่าอะไรคนกัมพูชาเรายินดียินดีอาแขนรับ ยินดีให้ที่อาศัยได้แต่ว่าขึ้นทะเบียน ขึ้นทะเบียนเป็นคนต่างด้าวเสียค่าธรรมเนียมคนต่างด้าวเสีย ภาษีอากรเสียภาษีสรรพากรเสียภาษีศุลกากรถ้านำของเข้ามาข้ามเขตไทยเข้ามาถ้าเราไม่ใช้อำนาจอธิปไตยแล้วเราก็สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เขาอ้างว่าเขากำลังจะมายึดครองเขากำลังจะใช้ยูสุคาปิโอทำไมต้องไปผลักดันผลักดันก็ได้นะผลักดันก็ได้ จับเข้าคุกก็ได้ คือหนึ่งท่านไม่ใช่นักกฎหมาย สองผมไม่คิดว่าท่านรู้ว่าว่าเซ็นไปแล้วแล้วเกิดประโยชน์หรือไม่เกิดหรือเสียประโยชน์ ผมไม่คิดว่าท่านรู้ก็ต้องต้องคัดค้านตั้งแต่แรกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตั้งแต่วันนี้ไม่ใช่รอปีหน้าค้าน ต้องคัดค้านต้องชี้ต้องยืนต้องย้ำ ตลอดเวลานะ เพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่าไปเซ็นน่ะในในคำเซ็นนั้นไม่มีแม้แต่เงื่อนไขว่า ว่า ประเทศไทยตั้งข้อสงวนไว้นะว่าแผนที่ที่ทุกฉบับที่ปรากฏนั้นผิด ทำไมไม่เขียนน่ะ รัฐบาลปัจจุบันทำยังไงก็ได้ตอนนั้นก็ต้องคัดค้านแผนที่นี้ทุกโอกาสที่จะจะทำได้ ขณะนี้ก็เรื่องนี้การขึ้นทะเบียนนี่เขาก็ยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าไอ้แผนอะไรนี่มันเพิ่งจะเสนอก็เสนอล่าช้าไปไงเขาต้องเลื่อนอยู่แล้วไม่ใช่เพราะมีไทยไป ไปไปไปประท้วงหรือไปอะไรหรอกเนี่ยเขาพิจารณาได้ไงเขามีระเบียบว่าจะต้องต้องเอ่อให้ได้รับมาก่อนหกอาทิตย์ สี่สิบห้าวันแต่นี่มันมันเสนอไปยี่สิบสี่ชั่วโมงใครก็จะไปพิจารณาได้แล้วเขาจะไปจะให้มาประชุมใหม่ภายในอีกสี่สิบห้าวันก็มีใครก็มีตังพอที่จะไปประชุม นะแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่สลักสำคัญอะไรกับกับประเทศอื่นนอกจากนายทุนที่เขาคิดจะจะหาประโยชน์ในการลงทุนนอกจากนายทุนจากในห้าหกประเทศที่คิดจะแสวงหาทรัพยากรธรรมชาติของของไทยทั้งบนบกและในทะเลเขาก็ยุ ยุให้ให้ทำอย่างนี้ เพราะว่าเขมรเขาไม่มี อำนาจไม่มีสิทธิ์อะไรเลยเขาทำอะไรไม่ได้ตามคำพิพากษาของศาลแต่นี่เขาจะใช้วิธี ขึ้นทะเบียนและแอบแอบเอาเขตแดนไทยเข้าไปผสมด้วยอันนี้ไม่ใช่สุ่มเสี่ยงอันนี้เขาอ้างแอบอ้างนี่เรายอมได้ยังไง ยอมไม่ได้ขึ้นทะเบียนผิดอยู่แล้วแต่ที่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เราจะต้องปฏิเสธแผนที่ที่ผิด ตัวแผนที่ไม่ไม่เป็นปัญหาไอ้เส้นที่เขาลากเหมือนแผนที่เขาไม่ได้ลากไปตามที่ตกลงเขาลากโกงแต่แต่โกงโดยเจตนาหรือเปล่าหรือโดยผิดพลาดก็มันน่าจะเจตนานะเพราะเส้นมันจะโค้งไปได้ไงสันปันนามันมันไม่ได้เกี่ยวกับอย่างนั้นเลยนี่ที่เขาลากมันลากตามอำเภอใจแล้วเราจะไปยอมได้ไง เออก็ขณะนี้ที่เราทำไปแล้วนี่ก็ก็ควรจะต้องทำไปให้มากที่สุด ต้องกระจายเป็นต้องเวทีโลกเวทีโลกก็ก็คือเบื้องแรกนี่เขายูเนสโกยูเนสโกเป็นเป็นผู้ชำนาญพิเศษของทบวงการชำนาญพิเศษของสหประชาชาติก็ต้องไปที่สหประชาชาติเหมือนอย่างครั้งที่แรกก็ไปที่สหประชาชาติแล้วก็แม้แต่ศาลโลกก็เป็นเป็นองค์กรหนึ่งของสหประชาชาตินะฮะ เท่ากับสมัชชาแล้วก็ไปประกาศที่สมัชชาเราไปประกาศที่คณะกรรมการที่หกคณะกรรมการกฎหมายนะขณะนี้ก็ต้องทำทุกโอกาสแต่มันขณะนี้ไม่ได้ประชุมสมัชชากันนะแต่ต่อไปก็จะต้องมีประชุมเราก็ต้องไปยื่นหนังสืออีกต้องไปอธิบายแต่ว่าที่ยูเนสโกนี่เราต้องบอกให้เขารู้แน่นอนเพราะว่าเขาไปทำที่นั่นเราต้องทำที่นั่นด้วยที่นั่นโดยเฉพาะยิ่งที่ยูเนสโกสำคัญยูเนสโกมีทั้งที่กรุงเทพนะฮะเป็นเป็น regional headquarters ของที่นี่เราต้องบอกเขาก็นิ่งเฉยบางทีก็วางยาสลบตัวเองบางทีก็หลับไปเลยก็ตายไปเลย การนิ่งเฉยนี่เป็นการนอนหลับทับสิทธิ์ก็เราก็ เจอมาแล้วทำไมเราต้องไม่ไม่ไม่รู้จักเรียนบท แล้วคุณจะมีบทเรียนได้แล้วนะ ว่าเรานิ่งเฉยไม่ได้เราเป็นประเทศเอกราชแล้วเราก็ไม่ใช่เป็นลูกกระจอกเรากลัวเฉลยกลัวกระทั่งกัมพูชาเฉลย เขายังกลัวเราเลยนี่เขาก็ยอมแล้ว แล้วเราจะไม่ไม่ถือโอกาสนั้นสั่งสอนก็เลยบอกยอมแล้วก็ดีแล้วก็ลงไปมีเรื่องทำไมกับไทยไทยไม่ได้คิดจะเอาเปรียบอะไรเขาเขาขึ้นมาทำไมเหนื่อยตาย